สวัสดีครับ จากร้านกุญแจช่างชัยนะครับ วันนี้ได้มีโอกาสมาทำกุญแจรีโมทระบบ immobilizer นะครับในรถ HONDABRIO นะครับ ลูกค้าไปติดตั้งกุญแจรีโมทประดับยนต์มานะครับ และอยากจะทำเพิ่มนะครับ เป็นแบบพับเก็บดอกนะครับ เราได้โปรแกรมระบบชิปหรือ immobilizer เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ Copy Remote เดี๋ยวเราจะมา test ระบบให้ดูนะครับ เริ่มจากดอกเดิมของลูกค้านะครับ ล็อก ปลดล็อกรีโมทใช้งานได้ปกตินะครับ อันนี้คือตัวใหม่ที่เราโปรแกรมขึ้นมานะครับ ล็อก ปลดล็อก ใช้งานได้ปกตินะครับ ทดสอบระบบสตาร์ทนะครับ เริ่มจาก ดอกเดิมของลูกค้านะครับ ว่ายังใช้งานได้สมบูรณ์ 100% อยู่หรือเปล่านะครับ บิด on นะครับ สตาร์ทติดสมบูรณ์ 100% นะครับ สังเกตดูจากวันรอบนะครับ อันนี้คือดอกเดิมของลูกค้านะครับ อันนี้คือดอกใหม่ที่เราโปรแกรมขึ้นมานะครับ แบบพับสวยทนเท่ทันสมัยครับเสียบกุญแจบิด on สตาร์ทติดสมบูรณ์ 100% นะครับ HONDABRIO นะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจทำกุญแจรีโมท ระบบ immo ทุกรุ่นทุกระบบ โทรมาครับ 091 0641 601 ช่างชัยยินดีให้บริการทั้งในและนอกสถานที่ตลอด 24 ชั่วโมงครับ ดูคลิปนี้เสร็จแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ